สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับก่อนเราโอยุ
บ โอยุ
กลางปี
โอยุพา
โอยุพาเที่ยว EP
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 30
30
37
37
39
37ครั้งนี้
39
เราอยู่ที่ โรงแรมอินเตอร์คอนหัวหินนะครับ
ใช่
ใช่แล้วก็ห้องที่เราได้วันนี้เราอยู่ชั้นที่ไหนนะ
ชั้น5นะคะ
ชั้น 5มาเรามาดูภายในห้องหน่อย
โอเคเดี๋ยวให้ปารีวิวโอเคอายุพาไปหน่อยนะ
ห้องที่เราพักจะเป็นห้องหัวมุมนะฮะ
คุณพ่อช่วยแกะไม่ได้อะ
เข้ามาก่อน
นี่
ส่วนของซ้ายมือเข้ามาปุ๊บ
ด้านนี้เลย
ไม่นั่งไม่ได้อะ
ไปด้านนู้นก่อนก็ได้อ่ะ
ไปด้านนู้นก่อน เข้ามาจะเป็นในส่วนของ
เป็นห้องหัวมุมเลยนะคะ
เบดรูมนะครับมีเตียงหมอนนิ่มมากนะฮะ แล้วเขาก็เสริม วันเบสให้โอยุ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่นอนได้เลยเนาะ
ใช่เขาเสริมให้โอยุนอนนะคะ
จะเป็นมุมรับแขกนะครับแล้วก็มีระเบียงด้านหน้า ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่อยู่ริมทะเล
เขาเรียกว่าฝั่งบูพอร์ตนะคะ
ฝั่งภูเขา
เราจะอยู่ฝั่งบูพอร์ตไม่ได้อยู่ฝั่งติดริมทะเลนะ
นี่
นี่นะคะห้างบูพอร์ตถ้าใครมาหัวหินก็เห็นอยู่กันอยู่แล้วล่ะ
ห้างภูเขา ใช่
นะคะ
แล้วก็มองไปฝั่งตรงข้าม
นี่ถ้ามองไปฝั่งตรงข้ามนี่นะคะเนี่ยเราจะมีสะพานลอยข้ามไปนะคะป๊าเปิดม่านหน่อย
ก็จะเห็นอินเตอร์คอน ใช่
จะมีสะพานลอยข้ามไปเราก็สามารถเดินเชื่อมไปได้เลยไปอินเตอร์คอนฝั่งนู้นนะคะ นะคะ
แล้วก็มาดูในส่วนของ ห้องน้ำ
นี่เป็น
อันนี้เป็นทีว
ทีวีนะคะ
ีครับผม
ก็จะแนวสไตล์ย้อนยุค colonial ประมาณนี้
ใช่
ชัวค่ะทาบุญได้โยยะ
แล้วก็จะมีในส่วนของ bathtub นะครับห้องน้ำ
โอเคอันนี้ไม่พลาด
อาบน้ำแล้วก็ มีห้อง shower อยู่ด้านนี้ด้วย
หรือแช่น้ำไหมเล่นน้ำไหม อันนี้ shower นะคะ
อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำในส่วนของตึกนี้นะครับ
สระว่ายน้ำ
โอ้ตัวนี้มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องตรงนี้ด้วย โอ้สระว่ายน้ำนะคะ มุมนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปเล่นไซเดอร์ เดี๋ยวไปเล่นไซเดอร์เขาคิดว่าเล่นไซเดอร์ขาว
ครับผม ครับเดี๋ยวพาไปเดินลง
โอเค
ไปเล่นไซเดอร์
เดี๋ยวเราไปเดินบลูพอร์ตกันเนาะ
ใช่
นะคะแล้วก็พาโอยุไปเล่น
หาอะไรกิน
Kids Club ฝั่งนู้นนะคะ
ใช่ ใช่
โอเค
ตัวไปกินข้าวเค้ก
เตรียมตัวไปกินข้าวเหรอ
เค้ก
มี baby cot มาเพิ่มนะคะ
ช่วยด้วยหาแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
<laughs> โอ้มีน้ำยาเด็กน้อยให้ด้วยนะคะ แชมพูกับ Head to Toe นะคะ โอ้มีเตียงเสริมแล้วยังมี baby cot ให้เราด้วยนะ โอเคเลย
ครับและระหว่างทางเดินที่เช็คอินจาก reception เข้ามานะครับนะอายุมาเร็ว ก็จะเป็นภาพถ่ายนะครับ
สวยมากแม่ชอบมากเลย
อันนี้ ของ
เขาเรียกว่าอะไรปลาที่ไหน รู้ป่ะที่ไหน
พระราชวังบ้านบึงครับ
ถูกต้องเก่งมาก โอ้โห เก่งอ่ะ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ที่ไหน
สามร้อยยอด
เขาสามร้อยยอดประจวบนะคะ โอ้ประจวบมาปืนปลาเก่งเนี่ย
อะไรนะ
เก่งอ่ะ
เหรอ อันนี้ก็ทางเรือ
เพชรบุรีนะ
แล้วก็ระหว่างทางนะฮะก็จะเป็นทางเปิดไปนะฮะ
นี่นะคะ ไปบลูพอร์ตมอลล์
หน้าคล้ายๆเซ็นทรัลพอยต์เนอะ
ที่พัทยาใช่นี่แล้วเราก็มาเจอห้างบลูพอร์ตเลยนะคะ
พัทยา ไปเดินเลยครับ ครับแล้วเราก็ เราพักอยู่ฝั่งบลูพอร์ตนะฮะที่นครฝั่งบลูพอร์ตแต่ว่าพอข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่ติดกับชายทะเลนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง facility ทุกอย่าง kids club sport club หรือว่าทานอาหารก็จะอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรกันนะครับ
โอเค
โอ้ แล้วก็พอเข้ามานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ front reception นะครับ front office ก็คล้ายๆกันแต่ว่าขนาดใหญ่กว่านะครับ โอ้ยเป็นไงบ้าง
เยอะ ถึงมาเที่ยวไหนเนี่ย
มาที่สินต้า
เซ็นเจอร์
หัวอะไร หัวหิน
หัว
สี
จี
เดี๋ยวเรากำลังจะไป Kids Club กันนะคะ เดินไปด้านไหนอะป๊า อ๋อถึงแล้วโอ้โห วิ่งอย่างไวเลย ถึงแล้วค่ะ โอ้โหรีบถอดมาเอารองเท้าไปเก็บ รองเท้าไปเก็บตู้ครับลูก เก่งมากลูก ไม่ทำอาหารให้แม่กินหน่อยเหรอคะ
ทำอาหารกินเลย
ทำอะไรให้แม่กินอ่ะ
ทำมาเต๊ะ
ทำอะไรให้แม่กิน
ไปห้องซอสเป็นสีเผ็ด ต้องคนใส่ลงไป คนเล็กแล้ว บีบใส่ลงไปในน้ำคั่วมีเกลือบีบน้ำมะนาว
มะนาวด้วย
บีบมะนาวด้วยเหรอลูกทำอะไร
มะนาว
มะนาวมันเป็นขวดงั้นนะลูก
กดจะพึ่งติด ก็ใส่ลงไป
ทำเมนูอะไรอะคะ
ก็ใส่ลงไปเนี่ยทำเป็นอาหารได้ เป็นอาหารได้เลย เฉยได้เลย ฉันจะเอาอะไร ใส่ลงไป แล้วเป็นเสร็จเป็นซอสเป็นอาหาร ทีนี้ก็คือซอสอาหารคุณแม่
สนุกไหม
ไม่สนุกว่าอยากไปเล่นไซเดอร์
อ่ะไปไป ขึ้นบันไดขึ้นบันได ไม่ได้ไม่ได้ ขึ้นบันไดครับ บันไดลูก
แล้วมื้อเย็นนะฮะเราก็จะมาทานอาหารกันที่
ร้าน Panda Hot Pot
นะครับ ซึ่งเป็นร้าน ชาบูแบบสไตล์จีนทั้งหมดนะครับ ซึ่งวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นภาชนะนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
ไหนดูตะเกียบตะเกียบ
ใหญ่กว่าหน้า แล้วก็แก้วนะฮะ
กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
แล้วก็ในส่วนของชาม
แต่คนเป็นแม่ก็อดห่วงไม่ได้
อุปกรณ์พวกนี้เขาจะนำเข้าจากจีนหมดเลยนะครับ
ปล่อยให้เขาได้ลองค่ะ
แล้วก็วันนี้เราสั่งน้ำซุป 499 มีอะไรมั่ง
ที่ใส่ใจเลือกแต่สิ่งที่ดีให้เขา
ดูตามนี้เลย
เดี๋ยวกุ้งนะคะจริงๆมันเป็นหอยแต่เขาเปลี่ยนมาเป็นกุ้งให้เรานะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็สั่งซุปผักประมาณ
ก็มีเนื้อด้วยนะคะ มีสามชั้น
ซุปผักด้วยแล้วก็มีเนื้อให้สองขา
แต่บะหมี่นี่สั่งแยกนะบะหมี่แยกแล้วก็น้ำซุปแยกนะคะ
ใช่แล้วส่วนน้ำจิ้มเนี่ย
เอามามี
โอเค
อืม
เอาบะหมี่แล้วเอาลวกเลยลวกเลย
ลวกเลย
ลวกเลยโอยุรอแล้วโอยุหิวแล้ว
โอ้ยหิวมากนะฮะ
ไปเลยลงเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราทานก่อนนะฮะ
แต่ป๊าบอกว่าน้ำซุปอร่อยป๊าบอกแล้วใช่ไหม
อร่อยมาก
นี่นะคะเราต้มทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ
นี่เราจะสังเกตว่าน้ำจิ้มเขามีความเอ้ยไม่ใช่น้ำจิ้ม ซุปเขามีความจีนมากจะมีอะไรนะพุทราจีน
พุทราจีนเกากี้นะคะ
มีเก๋ากี้ เยี่ยมมาก
เขาบอกว่าเขาสั่งอาหารทุกอย่าง จากจีนนะ
แล้วบอกว่าอุปกรณ์จีน
อ๋ออุปกรณ์อ๋อ sorry sorry เออแล้วก็ว่า
อร่อย ครับแล้วนี่เราก็มาถึงร้านอะไรนะชาบู
อ่า
แพนด้า
<laughs> แพนด้าชาบูหัวหิน
ใช่ หัวหินนะฮะถ้าใครมาสามารถมาลองได้นะครับจะอยู่ตรงข้าม
แพนด้าฮอตพอตแพนด้าฮอตพอต
ใช่ จะอยู่เลยMarket Village ตรงนั้นมานะฮะ แล้วก
ใช่ไหมคะโมยุ
็ ใช่ไหม
ใช่ไหม นี่นะคะจะมีป้ายน้องแพนด้า
อยู่ก่อนถึงอินเตอร์คอน ขาออกผ่านไปประจวบนะครับ
ที่ใหญ่อยู่นะคะ ร้านใหญ่อยู่ร้านใหญ่อยู่นะ
อร่อยอร่อยนะครับ
โอเคมากันได้มากันได้ แนะนำ
แนะนำ
เขาอาจจะรู้ก่อนเราอีก
ใช่
เรามาตั้งบ่อยเราไม่เคยมากินนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวกลับห้องกันดีกว่า
กลับห้องอ่ะ
นี่ก็จะเป็นเค้กของโบนัสนะคะ ที่โบนัสทำให้แม่วันเกิดใช่ไหม
อืม
นะคะ แล้วก็มีมงกุฎ
ใครสนใจสั่งได้นะครับ
ที่โบนัสให้แถมให้นะคะ มอบมง อันนี้ก็จะเป็นเค้กจากโรงแรมนะคะ ก็มีดอกไม้จากป๊าป๊า
To you. Oh, you know, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้ยร้องให้แม่เปล่า
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้ยไม่ร้อง
Happy birthday, happy birthday,
Birthday Happy birthday to you.
happy birthday to you. อีกรอบหนึ่ง Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy
Happy birthday
Birthday to you.
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ๋อมากอด
กอดแม่แล้วกอดแม่แล้ว
อ๋อ
อืม
โอ้ยป้า นี่เป่าเค้กไปแล้วนะคะ
ครับเค้กอร่อยมาก วันเกิดปีนี้ก็ขอให้ น้องโอนะครับสวยๆขึ้นสุขภาพแข็งแรง
<laughs> สวยขึ้นก่อนเลยใช่ปะ
อยู่เป็นนานๆนะครับเป็นสาว2,000 ปี ตลอดไปมีเงินมีทองใช้
ขอบคุณป๊าป๊าทุกอย่างเลยนะ
เฮงๆนะ โอเค
โอ้รักกันตลอดไป
อืม
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ยน่ารักจังเลยลูก ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแม่
หอมแม่ก่อนหอม <laughs> สวัสดีตอนเช้านะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่โรงแรมอินเตอร์คอนตอนเช้านะคะ วันนี้ไม่มีคนเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:45 เนื่องจากว่าแม่มาแต่เช้าเพื่อที่ จะมาใส่บาตร เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดนะคะ รีบตื่นมากลุ้นมากว่าเอ๊ะจะทันหรือเปล่านะคะ เพราะว่า เขาบอกว่า ท่านจะบิณฑบาตช่วง 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งริมหาดนะคะ โชคดีโซนที่แม่มาบิณฑบาตมาใส่บาตรเนี่ย เป็นจุดที่ ท่านผ่านพอดีเลยนะคะ แม่ก็รีบตื่นแล้วก็รีบมาเลยนะคะ โหดีใจมากเลย ให้ดูบรรยากาศรอบๆพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่กลับห้องก่อน เดี๋ยวไปดูโอยูก่อนเป็นไงบ้างตื่นหรือยัง
อันนี้ในส่วนของแพนเค้กนะครับ อันนี้ในส่วนของลายเบเกอรี่ แม่มาทำอะไรครับ แม่มาทำอะไร
เบเกอรี่สวย
เบเกอรี่สวยเนาะ จะคล้ายๆกับเค้กดาราเลย
น่าทานมาก
นี่ส่วนของสลัด อันนี้ในส่วนของลายอาหารร้อนนะครับเป็นพวกลายของก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีให้เลือกเส้นนะครับ มีเลือกผัก
เป็นไงคะรายอาหาร
ก็ดีครับ แต่ว่า น้อยกว่ามิเว่นบีกับมาริออต แต่อาหารเขาก็ใช้ได้อยู่
วันนี้ทานอะไรเนี่ยทานส้มเหรอครับ หรือกินอะไรครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในชั้น M นะเขาเรียกว่าชั้น M
ชั้น G ไม่เหรอ
จะมี ชั้น G ใช่ไหมเออ
G S
อันนี้ชั้น G
sorry ชั้น G
อ่า
ชั้น G จะมีห้องคุณชายฮักลี่หรือไม่
มันจะมีห้องแบบว่า นั่งพักนะคะมีเปียโนด้วยล่ะ
นั่งพัก ได้จะเป็นหน้าห้อง meeting นะครับหน้าห้องประชุม
น้องห้องประชุม
แล้วก็ส่วนข้างนอกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะมีส่วนของ
ไหนพาไปดิ
ลืมบอกไปว่าโรงแรมนี้มันเป็น dog friendly นะครับ สามารถพา สุนัขเข้ามา
ถ้าใครอยาก พาน้องหมานะมาได้นะคะที่นี่นะคะ
คุณลงนะ
นี่ เห็นไหม
ระวังลื่นนะฝนเพิ่งตก
มีสระว่ายน้ำของสุนัขด้วย
อ๋อแบบ dog lover นะ
เขาจะมีอาหาร
ใครมีสัตว์เลี้ยงมีน้องหมาพามาได้นะ โอ๊ยระวัง ระวังลื่นนะลูก เดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะ
ไปดูนะ
ตรงนี้นะคะ
ด็อกถึงแล้ว
จะเป็นสระว่ายน้ำน้องหมา
คนลงไปได้ด้วยนะ
คนลงไปได้ปะ
ได้เขาก็ต้องพาหมาลง
<laughs> โอ้ ตรงนี้มีสนามเหมือนให้น้องหมาอย่างนี้เหรอ
อาจจะให้น้องหมาวิ่งมั้ง้
โอ ลานกว้างมากเลยนะคะ จะเป็นส่วนของแบบ คนที่พาน้องหมามา
อืม
นะ
แต่เขาสะอาดนะไม่มีขี้หมา
อาใช้ได้มันของเล่น อาใช้ได้มันของเล่น